สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกับสินค้าใหม่นะคะ สินค้า One is All ค่ะ เอาใจสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ กับเครื่อง บี เอ็ม วัน ค่ะ เครื่องตัดแต่งขน ตัวนี้มาพร้อม แปด ฟังก์ชันภายในหนึ่งเดียวค่ะ สามารถตัดขน ดูดขน แปรงขน เป่าขนได้ภายในเครื่องเดียวกันเลยนะคะ และตัว บี เอ็ม วัน รุ่นนี้นะคะ เขาเปิดตัวมาในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าคุ้มมากสำหรับ แปด ฟังก์ชันภายในเครื่องเดียว และแบรนด์ One is All นี้นะคะ เขาพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสัตว์เลี้ยงค่ะ ช่วยในการดูแลสัตว์เลี้ยงให้สะดวกสบายและง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบเจ้าเครื่องนี้กันนะคะ ว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนหรือเปล่า เราจะมาเจาะลึกทั้งเรื่องฟังก์ชัน และการใช้งานสินค้าตัวนี้กันค่ะ โดยจะแบ่งการรีวิวเป็น ห้า part หลักๆ ด้วยกัน การ unbox สินค้า สเปคตัวเครื่อง การทดสอบฟังก์ชันการใช้งานจริง รวมถึงการสรุปคะแนน และความประทับใจสินค้าโดยรวมให้ชมกันด้วยค่ะ เรามาเริ่มเปิดกล่องกันเลยค่ะ ภายในกล่องก็จะมีถุงผ้า คู่มือการใช้งานและสายชาร์จ ต่อมาก็จะเป็นท่อดูดขนความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งมีหัวมาให้ด้วยกันสี่รูปแบบค่ะ โดยจะมีหัวกลิ้ง กำจัดขน แปรงสลิกเกอร์ หวีเก็บขน และท่อดูดขนทรงยาวค่ะ ถัดมาเป็นท่อเป่าลมค่ะ ท่อนี้ก็จะมีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรเช่นกันค่ะ มีหัวมาให้ทั้งหมด สาม แบบค่ะ จะมีหัวเป่าปากแคบ และหัวเป่าปากกลม และหัวสุดท้ายก็จะเป็นหัวเป่ารูเล็กหลายรูค่ะ แล้วก็มี clipper นะคะ หรือตัวแบตเตอเลี่ยนค่ะ และรองหวีแต่ละเบอร์ให้มาด้วยทั้งหมด หก เบอร์ค่ะ และก็ตัวเครื่องดูดขนและเป่าลมค่ะ ทุกอย่างมาแบบครบชุดพร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคสินค้า One is All รุ่น บี เอ็ม วัน กันนะคะ โดยเราจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทค่ะ เครื่องเป่าและดูด และเครื่องตัดขนค่ะ หรือ clipper นั่นเอง เรามาเริ่มกันที่เครื่องดูดและเป่านะคะ การใช้งานกับประเภทขนสัตว์ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะหนา หยาบ หรือแห้ง แนะนำให้ใช้ในการดูดขนไปพร้อมตัดค่ะ ปรับแรงดูดได้ถึง สาม ระดับ แรงดูดสูงสุดได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี เอ มีฟังก์ชันการปรับอุณหภูมิของลมได้ เจ็ด ระดับ ตั้งแต่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ถึง หกสิบห้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ น้ำหนักเฉพาะตัวเครื่อง สองจุดห้า กิโลกรัม ความจุกล่องเก็บขนขนาด สองจุดห้า ลิตร ความยาวสายไฟ สองจุดหก เมตร เครื่องตัดขนหรือ clipper ใช้งานประเภทขนสัตว์ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะหนา หยาบหรือแห้ง สามารถใช้งานได้ทั้งสุนัขและแมว สามารถใช้งานแบบเสียบสายพร้อมดูดและไร้สายได้ ปรับการตัดได้สูงสุด สอง ระดับ แบตลิเธียมไอออน หนึ่งพันสี่ร้อย แอมป์ ใช้งานได้นานถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั่วโมงค่ะ ชาร์จเต็มใน สองจุดห้า ถึง สาม ชั่วโมง น้ำหนัก clipper สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ ทั้งเครื่องดูดและเป่ากับ clipper ให้เสียงที่เบากว่า หกสิบ เดซิเบล ทำให้สัตว์เลี้ยงไม่ตกใจ กับสเปคที่ให้มานะคะ บอกเลยว่าทั้งการดูดขน เป่าขน ตัดขน สามารถทำได้ง่ายๆภายในเครื่องเดียวเลยค่ะ เรามาทดสอบการใช้งานจริงกันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่ฟังก์ชันแรกคือการดูดขนกันก่อนเลย ฟังก์ชันการดูดขนเครื่องนี้ทำงานได้ดีมากค่ะ ขนที่ดูดเข้ามาในท่อไม่มีหลุดกระจายนะคะ แม้แต่ขนที่สั้นๆ ที่หลุดง่ายๆเนี่ย ก็ดูดเข้าไปในเครื่องได้อย่างหมดจดเลยค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับแรงดูดได้ตามขนาดของน้องสัตว์เลี้ยง ทำให้สามารถเลือกใช้งานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวที่มีขนาดขนที่ต่างกัน ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเก็บขนที่หลุดร่วงทั่วบ้านอีกต่อไปค่ะ ลองมาดูกันต่อค่ะว่าฟังก์ชันแบบเป่าการใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไง ฟังก์ชันเป่าขน การปรับอุณหภูมิของลมที่มีหลายระดับตอบโจทย์ในการใช้งานได้ดีมากค่ะ ตั้งแต่ลมเย็นที่ช่วยให้น้องสัตว์เลี้ยงรู้สึกสบาย ไปจนถึงลมอุ่นที่ช่วยให้ขนน้องแห้งเร็ว และยังไม่ทำให้น้องรู้สึกร้อนจนเกินไปด้วยค่ะ ฟังก์ชันนี้ช่วยให้ขนแห้งได้เร็วมาก โดยที่น้องไม่รู้สึกว่าไม่สบายตัวเลย อีกทั้งยังทำให้การดูแลขนเป็นเรื่องที่ง่ายดายและรวดเร็วขึ้นค่ะ ต่อกันด้วย clipper ตัดขน มาดูกันค่ะว่าทำงานได้ดีขนาดไหน การตัดขน clipper ที่สามารถใช้งานได้แบบเสียบสายพร้อมดูด และแบบไร้สายทำงานได้ดีมากค่ะ ใบมีดคม ตัดขนได้ง่าย ไม่ทำให้น้องสัตว์เลี้ยงรู้สึกเจ็บหรือไม่สบายตัวแม้แต่ขนที่หนาหรือยาว การตัดขนเป็นไปอย่างราบรื่น และไม่สร้างความเครียดหรือการกดดันให้กับน้องเลยค่ะ ทำให้การตัดขนหรือการเป่าขนเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ การใช้งานทุกฟังก์ชันถือว่าตอบโจทย์มากเลยค่ะ โดยเฉพาะความสะดวกสบายในการตัดขน พร้อมดูดขนไปพร้อมกันเลย และตอนนี้เรามาให้คะแนนกันค่ะ กับสินค้า One is All รุ่น บี เอ็ม วัน โดยเราจะแบ่งคะแนนเป็น part ๆตามนี้นะคะ ดีไซน์นะคะ คะแนน สี่จุดห้า เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ตัวเครื่องมีดีไซน์ที่กระทัดรัดและสวยงาม น้ำหนักของเครื่องที่ไม่หนักเกินไป เหมาะสำหรับการใช้งานในบ้านและขนาดที่ไม่ใหญ่มาก ก็สามารถเก็บได้สะดวกค่ะ สเปค คะแนนจะอยู่ที่ ห้า คะแนน เต็ม ห้า คะแนนเลยค่ะ มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งการดูดขน ตัดขน และเป่าขน สามารถปรับระดับอุณหภูมิและแรงดูดได้ตามต้องการค่ะ ต่อไปในเรื่องของการใช้งานนะคะ เอาไปเลย ห้า คะแนนเต็มค่ะ ใช้งานง่ายมากค่ะ และยังทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ช่วยให้การดูแลขนสัตว์เลี้ยงเป็นเรื่องที่สนุกและสะดวกสบาย แม้จะเป็นมือใหม่ก็ตามค่ะ ความคุ้มค่านะคะ ให้ สี่ คะแนนเต็ม ห้า ค่ะ ด้วยราคาประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มค่ากับฟังก์ชันที่ได้รับค่ะ แต่หากใครไม่ได้ใช้งานทั้ง สาม ฟังก์ชันก็อาจจะไม่คุ้มค่าเท่าที่ควร เดี๋ยวเรามาสรุปความประทับใจโดยรวมด้านเด่นของสินค้ากันเลยนะคะ ในภาพรวมสินค้า One is All รุ่น บี เอ็ม วัน ถือว่าเป็นเครื่องที่ครบครันค่ะ และตอบโจทย์การดูแลสัตว์เลี้ยงได้ดีมาก การรวบรวมฟังก์ชันทั้งการดูดขน ตัดขน และการเป่าขนไว้ในเครื่องเดียวกัน และยังมีหัวให้เลือกเปลี่ยนถึง แปด แบบ ทำให้การดูแลสัตว์เลี้ยงสะดวกและประหยัดเวลา ฟังก์ชันต่างๆใช้งานได้ง่ายค่ะ อีกทั้งมีเสียงที่เบาและปลอดภัย ทำให้สัตว์เลี้ยงไม่ตกใจ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับการลงทุน สำหรับใครที่ต้องการอุปกรณ์ที่ช่วยการดูแลน้องสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ และส่วนใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ครบจบภายในเครื่องเดียว แนะนำเป็น One is All รุ่น บี เอ็ม วัน เลยค่ะ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนรักสัตว์ และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง eGadget Thailand ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ